โอ้ยดอกมาอีกแล้วไม่เบื่อหรือไงนะขยันออกดอกจริงๆนะ บัวสวยๆของน้าเล็กเนี่ย นะ สวยงามมากๆ ออกดอกได้ออกดอกดี เดี๋ยววันนี้น้าเล็กจะเล่าให้ฟังว่า ทำไมถึงมันออกดอกดีอย่างนี้ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ หอมกลิ่นดอกบัวฮะเนี่ย ดอกบัวสวยๆ เห็นไหมฮะ ก็สวัสดีครับนะยามเช้าวันนี้ก็ ตื่นแต่เช้ามาก็ มาดูบัวในบ่อของเราในอ่าง นะปลอกท่อเนี่ย ก็ดอกสวยงามเลยทีเดียวนะ สีชมพูแจ๊ดแจ๊ดนะ เกสรสีแดงเข้ม สวยจริงๆฮะนะ นี่แหละ คือปลูกอะไรแล้วเราเข้าใจอันนั้นฮะ มันก็จะทำให้ มันจะออกผลผลิตให้เราชมนะอยากดูดอกมันก็จะได้ดูดอกอยากดูผลก็จะได้ผลนะ สวยๆงามๆแบบนี้นะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า ทำยังไงถึงมันออกดอกกันดีอย่างนี้ ก็หลายปัจจัยที่น้าเล็กเคยเล่าให้ฟังนะแต่วันนี้จะมาเล่าเรื่องของบ่อลักษณะของบ่อหรือว่าของอุปกรณ์ที่ใช้ในการปลูก นะมาดู เนี่ย วันนี้น้าเล็กพามาดู บ่อที่เลี้ยงบัวนะ ถือว่าเหมาะสมสวยงามนะ อันนี้เป็นปลอกท่อที่เราทำเองกัน นะ ฉาบปูนปิดเองนะ ทดลองเลี้ยงมาโอ้โห ดอกให้ชมตลอดเลยฮะนะ ไม่ว่าบัวสีบัวแดงเห็นไหมบัวแดงก็เนี่ยเพิ่งเอามาลงเนี่ยก็รุ่น ที่4ที่5ไปแล้ว ดอกฮะ ขยันออกดอกจริงๆฮะ คือปัจจัยหลักที่ ทำให้เขาออกดอกได้ดีก็คือเรื่องของ แสงนั่นเองนะ แสงแดดตรงนี้ ประมาณ เกินครึ่งวันฮะ อาจจะ 3-4 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะ หลายคนก็ปลูกเหมือนกันโดนแสงเหมือนกันแต่ว่า บางทีแสงมันไม่ถึง ก้นบ่อ มันก็ทำให้ปัจจัยการออกดอกของมันก็ น้อยลงเหมือนกันเนี่ยอย่างอันนี้ เป็น บ่อพื้น แคบนะเพราะเป็นอ่างนะ ไม่รู้ว่ามันใช่ปัจจัยนั้นด้วยหรือเปล่าและอีกอย่างหนึ่งก็คือ เนี่ยเราใส่สาหร่ายไปเป็นสาหร่ายพุงชะโดน แน่นตึบเลย แสงเนี่ยไม่ถึงแน่นอนฮะนะแสงไม่ถึง แต่ว่า เราจะเอาออกก็เสียดายก็ปล่อยเข้าไปนะ แต่ว่าเขาก็ยังออกดอกอยู่นะบัวนี้ แต่ดอกไม่เยอะ นะไม่เหมือน อ่างแบบนี้นะเป็นปลอกท่อ เนี่ย แสงสามารถทะลุทะลวง ไปถึง ก้นบ่อได้นะ นี่ ก็ทำให้น้ำนี่ สะอาดอยู่ตลอด เนี่ยเหมือนกันเลยเนี่ยน้ำสะอาดอยู่ตลอด แต่หลายคนก็เจอปัญหาอีกนั่นแหละนะเจอแสงทีไร ก็จะเจอ ตะไคร่น้ำใช่ไหมฮะ ทุกคนเจอปัญหาแบบนี้แน่นอน เจอตะไคร่น้ำ น้าเล็กก็เจอ แต่ว่า เราก็มีวิธีกำจัดโดยวิธีธรรมชาตินะ เนี่ยฮะ นี่ เราใช้พวก นี่แหละพวกจอกพวกแหนเนี่ย นะ อยู่ด้านบนเนี่ยมันคุมช่วยคลุม นะ ก็ทำให้ พวกสาหร่ายมันไม่ค่อยได้รับแสงแดด มันก็ตายไปนะพอตายไปก็โอเคแล้วเราก็เอา พวกจอกแหนนี่ออก ก็เป็นวิธีการง่ายๆที่เราใช้แล้วได้ประโยชน์ได้ผล นะก็มาบอกเล่าให้ฟังกัน โดยไม่ใช้สารเคมีที่ว่ากำจัด ตัวสาหร่ายสีเขียวหรือตะไคร่เขียว แล้วน้าเล็กก็เลี้ยงปลาด้วยเห็นไหมให้อาหารปลาไปด้วยมีความสุข ก็เป็นนะทั้งปลากัดปลา หางนกยูง ลูกปลานิลก็เอามาเลี้ยงนะ เห็นปากแบบแป๊บนะก็คือลูกปลานิลแหละ ก็ไม่รู้จะ โตขนาดไหนนะตอนนี้ประมาณสัก2 นิ้วเลี้ยงมานานแล้วแก่นนะแก่นนะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเรื่องเล่าให้ฟังกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ